กลุ่มนี้แชร์ได้ไหม
กลุ่มไหน แชร์ได้เนี่ย
เขาหายไปคะอาจารย์
ผมดูแค่ว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงหายไปไพ่บอกว่าเขากำลังทำงานวางแผนงานใหญ่อยู่ก็เลยยังไม่มีเวลาจะมาหาเรา
วางแผนอะไรหลายอย่างในชีวิตมองถึงอนาคตข้างหน้า ว่าเขาจะไปต่อไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่ไปกับคุณนะมันหมายถึงว่าเรื่องงานเขาเรื่องชีวิตเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีอะไรให้ต้องไขว่คว้าเยอะหรือว่าให้ทำในอนาคต ก็ตอนนี้เป็นช่วงพัก
มา
มุกจะมีโชค13 ล้านครั้งอ่ะ
ไม่อยากกินอะไรแล้วร่างกายมันแย่ เจาะขึ้นมาเจอแต่น้ำตาลเบื่อ
เออใช่จริงด้วย เราต้องคุมแล้วนี่กินอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็อาจารย์โอเพิ่มยาแล้วอ่ะก็กินได้แค่ผักกับผลไม้
ไอ้นี่นะข้าวต้มปลากับไอ้นี่ได้ปะข้าวต้มปลาร้านปากแดงนะปะ
ก็แล้วแต่อยากกินอะไรกับเขา
เออ
นี่ซื้อไอ้นี่มาแล้วเนี่ยมันมีนี่ มีกรอบอ่ะ
อ๋อเออจันกินนี่ก็ได้
แต่เดี๋ยวอาจารย์เขาต้องไปซื้อของอาจารย์เขาอีกอ่ะ
ดูดินะเนี่ยหาว่าเขา
โหอาจารย์โอ้เอ้ยออกจากรายการดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ
ทำรายการมีสมาธิกับงาน
ก็เขาไม่มีคนถามอ่ะ
จะไม่โฆษณาอะไรกันเลยหรือไงเนี่ย
อ่าเนี่ยอ่า ก็เห็นเขา
นะจิตใจ
มาทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังแชร์ออกไปแชร์งานนะ กำลังทำงาน อ่ะติดต่อนะครับดูดวงนะครับตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างคนที่เขาเก่งอ่ะเขามีความสามารถอ่ะทำอะไรก็ดีไป หมดรายได้ดีรายได้งาม คุณมองเขาแต่ตอนที่เขาสำเร็จอ่ะคุณไปรู้หรือเปล่าว่าเบื้องหลังเขาในก่อนที่เขาจะสำเร็จเนี่ย
อืม
อาจารย์ดูเก่งกันอย่างเงี้ยอ่ะเก่งหรือเปล่าไม่รู้อาจจะได้ดูเป็นว่างั้น ดูเป็น ดูเป็นได้ยังไง
ก็ต้องเรียนมาอ่านมา
ใช่ใช่ แล้วต้องฝึกดูมาเท่าไหร่
หลายปีอ่ะเป็น10 ปีมา20
ใช่
ปีอ่ะ
21 ปีแล้วสำหรับอาจารย์โอที่เป็นหมอดูมานะคะ
ก็ถึงได้บอกกับทุกคนไงว่าอยากเป็นผู้รู้อยากจะเรียนรู้ก็ต้องเรียนจริงไม่ใช่แบบมานั่งถามบางคนเนี่ยอยากจะได้ความรู้จากผมมานั่งถามว่าตรวจองค์ตรวจเทพทำยังไงผมบอกว่ามันไม่สามารถถ่ายทอดอะไรให้ใครได้ขนาดนั้นนะ
ถ้าเป็นไพ่ยิปซีเนี่ยมันถ่ายทอดกันได้ใช่ไหมแชร์โอเบียร์แฟนเก่ามีโอกาสเจอกันไหมคะ
มาแล้ว มีโอกาสเจอครับไพ่ว่างนะ3
ค่ะ
วันนี้นะ
มีความรักที่ดีต่อกันนะคะมีโอกาสเจอกันนะคะ
คือถามว่าความรู้เนี่ยไพ่ยิปซีอ่ะถ้าคุณอ่านมันคุณก็จะเข้าใจมัน ถามว่าถ้าคุณอยากจะดูไพ่เทพข้ามขั้นตอนไปแต่ว่าคุณไม่รู้ไพ่ยิปซีคุณก็ไม่เหมือนไม่เข้าใจความหมายมันคุณต้องเข้าใจความหมายเบื้องต้นมันก่อนพอเข้าใจ
อันนี้จะบอกว่าการดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันไม่มันเป็นสากลไงใครๆเขาก็ดูกันได้แต่ว่าสำหรับไพ่เทพพลังจิตหรือที่ตรวจองค์ตรวจเทพโดยอาจารย์ท็อปเนี่ย คนเขาบางคนเขาก็ไม่ได้มีแบบอาจารย์ท็อปนึกออกไหม เขาไม่ใช่เรียนกันได้แล้วแบบสอนกันได้แบบไพ่ยิปซีแล้วเป็นกันขึ้นมาได้ อาจารย์ท็อปตรวจองค์ตรวจเทพต้องใช้วิธีอะไรบ้างคะ
ก็ต้องไปสวดมนต์ต้องไปภาวนาแล้วก็ต้องไปเรียนวิชาไพ่ยิปซีมาก่อนพอเรียนไพ่ยิปซีเสร็จแล้ว
ไพ่ออราเคิลด้วย
ใช่พอเราก็ต้องมาประยุกต์นี่คืออะไรรู้ไหม คือเราต้องมีสมาธิควบกับวิชาไพ่เทพถามว่าเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยเราไม่ได้ ก็เลี้ยงดูเขาได้
แล้วก็นกมาเกาะตัวหนึ่งเนี่ย